ถึงเขาจะดูปลิ้นปล้อนไปหน่อยแต่จากผลงานของเขาแล้วผมว่าเขาก็เป็นคนดีนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับวันนี้ผมจะหยิบยกตัวละครตัวหนึ่งกับผลงานของเขานั่นก็คือมิสเตอร์ซาตานนั่นเองครับมิสเตอร์ซาตานก็เป็นตัวละครที่ใช้คำว่าไม่ค่อยมีฝีมือในการต่อสู้เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นตัวแก๊กซะด้วยซ้ำนะในเรื่องดราก้อนบอลนี้นะครับแต่ว่าผมจำได้ว่าผมประทับใจมิสเตอร์ซาตานตอนที่ว่ามีเรื่องราวการต่อสู้กับจอมมารบูนั่นแหละครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มคิดว่ามิสเตอร์ซาตานอาจจะเป็นอย่างที่พี่โกโร่พูดก็ได้นะไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไรก็ตามมิสเตอร์ซาตานเนี่ยเลือกที่จะปกป้องโลกแล้วก็เลือกที่จะอยู่คู่กับจอมมารบูแล้วก็จอมมารบูเนี่ยหยุดทำลายโลกได้ณเบื้องต้นตอนนั้นก็คือเป็นฝีมือของมิสเตอร์ซาตานนะครับผมก็เลยลองรวบรวมดูซิว่าเฮ้ยนอกจากผลงานที่มันดูยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งที่ทำให้จอมมารบูเนี่ยหยุดการทำลายโลกได้แบบชะงัดนักอย่างนี้มันยังจะมีผลงานอื่นของมิสเตอร์ซาตานให้เราพูดถึงได้บ้างหรือเปล่าปรากฏว่าผมรวบรวมมาได้ประมาณ5เหตุการณ์ใหญ่ๆครับผมบวกกับอีก1เหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นผลงานผลดีทางอ้อมนะครับซึ่งพอผมรวบรวมมาได้5อันนี้แล้วก็ลองเจาะลึกข้อมูลว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงอย่างนี้แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมหลงรักตัวละครตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับคือมันกลายเป็นตัวละครที่แบบดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนั่นเองนะถ้าว่าด้วยเรื่องผลงานต่างๆที่เขาทำนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยให้ฟังว่า5ผลงาน5ความดีความชอบนั้นของมิสเตอร์ซาตานมีอะไรบ้างครับผมแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งได้หรือถ้ามีมากกว่านี้ที่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็คือว่าเป็นผลงานที่ดีของมิสเตอร์ซาตานเหมือนกันนะท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เช่นกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของมิสเตอร์ซาตานก่อนนะครับถามว่าเขาเป็นตัวละครที่สำคัญไหมตอนแรกที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเขาโผล่ขึ้นมาครั้งแรกในการต่อสู้กับเซลล์ที่อยู่ในเซลล์เกมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่าเป็นตัวน่ารำคาญได้ครับผมเพราะว่าจำความรู้สึกได้ว่าฉากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับแต่ว่าพอมาภาคจอมมารบูปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขามีบทบาทแล้วก็มีการขยายว่าเขาเนี่ยนะเป็นผู้ที่เคยชนะศึกแข่งชิงเจ้ายุทธภพมาซึ่งตอนเซลล์เนี่ยเขาก็มีตำแหน่งนั้นอยู่แล้วครับผมแต่ว่าพอมาเป็นภาคจอมมารบูปุ๊บมันก็จะเหมือนกับว่ามิสเตอร์ซาตานเนี่ยนะถูกยกย่องในฐานะที่เขาเป็นคนกำจัดเซลล์ซึ่งเราก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าคนที่กำจัดเซลล์จริงๆก็คือโกฮังนั่นเองนะแต่ว่ามิสเตอร์ซาตานคือเหมือนชิงผลงานเลยครับผมแบบว่าไอ้พวกนี้มันมัวเล่นบอลหิ่งห้อยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็เลยหาจังหวะว่างๆเนี่ยจัดการเซลล์มันทิ้งไปซะแล้วนะแล้วทีนี้คนทั้งโลกก็เชื่อไปเลยว่ามิสเตอร์ซาตานเนี่ยคือคนที่กำจัดเซลล์ณเวลานั้นไปครับบทบาทที่สำคัญในภาคของจอมมารบูอันนี้เดี๋ยวเราพูดถึงผลงานเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่าบทที่สำคัญมากๆของเขาก็คือว่าเขาเป็นพ่อของบีเดลนะครับซึ่งบีเดลก็ถือว่าได้มาลงเอยภายหลังกับโกฮังนะครับพอลงเอยกันเสร็จปุ๊บในภาคซูเปอร์เราก็เห็นว่าครอบครัว2ครอบครัวนี้ก็จะเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหมายความว่าครอบครัวของซาตานแล้วก็โกคูอย่างเงี้ยแม้ว่าเรื่องราวของพลังมันจะคนละขั้วกันเลยก็ตามนะครับแต่ว่ามิสเตอร์ซาตานสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนดีที่โกคูก็น่าจะผูกมิตรเอาไว้ได้นั่นเองนะครับถ้าพูดถึงในแง่ของการต่อสู้ของมิสเตอร์ซาตานเนี่ยถามว่าเขากระจอกขนาดนั้นไหม คือไปเทียบกับพวกโกคูอ่ะเขาก็เลยดูกระจอกนะครับแต่ถ้าถามว่าในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีฝีมือในการต่อสู้พอสมควรนะครับหมายความว่าคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยของมนุษย์โลกเขาก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เกินค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับแต่ถึงกระนั้นแล้วด้วยตัวของซาตานเองที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่ว่าศัตรูแต่ละตัวที่มีสเกลมากมายมหาศาลอย่างนี้เราก็ไม่ได้เห็นเขาแสดงฝีมือในการต่อสู้อะไรมากก็จะเน้นไปในเรื่องของการใช้ชื่อเสียงของตัวเองในการสร้างประโยชน์นู่นนี่นั่นนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จัก 5 ผลงาน 5 ความดีความชอบของมิสเตอร์ซาตานนะว่ามีอะไรบ้างครับผมอย่างแรกเลยคือตอนของเซลล์นั่นเองครับเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับอันนี้บอกก่อนไม่ใช่เรื่องที่ว่ามิสเตอร์ซาตานเป็นคนกำจัดเซลล์นะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องอุปโลกที่มิสเตอร์ซาตานเขาชิงผลงานมานะครับอันนั้นคือไม่นับแต่สิ่งที่ผมว่ามิสเตอร์ซาตานมีประโยชน์มากในส่วนของการต่อสู้ของเซลล์นะครับนั่นก็คือการเอาหัวของหมายเลข16โยนส่งไปให้กับโกฮังนั่นเองครับคือตอนนั้นเนี่ยต้องเล่าย้อนอย่างนี้ว่าโกฮังเขาก็ต้องต่อสู้กับเซลล์ถูกไหมแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถดึงความโกรธออกมาได้แล้วเซลล์เองก็เลยหาวิธีการที่จะทำให้ซงโกฮังเนี่ยโกรธแล้วมันมีจังหวะที่ว่าหมายเลข16เนี่ยพุ่งเข้ามากอดรัดเซลล์เอาไว้นะครับแล้วก็กะที่จะระเบิดตัวเองไปพร้อมๆกับเซลล์แต่ว่าระเบิดเนี่ยมันดันถูกถอดออกไปก่อนนะครับทำให้หมายเลข16ไม่สามารถระเบิดเซลล์ได้เซลล์ก็โจมตีใส่หมายเลข16จนหมายเลข16เนี่ยเหลือแต่หัวนะครับซึ่งหัวตรงนั้นแหละครับมันมีจังหวะที่ว่ามิสเตอร์ซาตานที่ไม่รู้จะเข้ามาในการต่อสู้นี้ทำไมอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้นพอดีก็ขอร้องหน่อยละกันว่าช่วยปาหัวของฉันไปให้เด็กหนุ่มคนนั้นหน่อยได้ไหมซึ่งมิสเตอร์ซาตานตอนแรกก็กลัวๆนะครับแต่เขาก็พูดนะว่าในฐานะที่เป็นแชมเปี้ยนโลกอย่างเงี้ยฉันต้องทำสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับแล้วไอ้หมายเลข16มันก็ขอร้องเชิงนี้แหละครับว่าขอร้องแล้วนะแชมเปี้ยนโลกพอมิสเตอร์ซาตานได้ยินอย่างนี้ปุ๊บด้วยก็เอาก็ปาหมายเลข16ส่งไปใกล้ๆโกฮังนะครับแต่เซลล์มันก็รู้ตัวนะครับว่าหมายเลข16ตอนนี้หัวถูกโยนมาตรงนี้แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นหมายเลข16ก็มีการพูดคุยกับโกฮังเอาเป็นว่าให้โกฮังเนี่ยปลดปล่อยสัญชาตญาณออกมาซะถ้าโกรธก็รู้สึกโกรธไม่จำเป็นต้องเก็บกั้นไว้นะแล้วก็ขอให้โกฮังปกป้องธรรมชาติที่ฉันรักด้วยนะพอสิ้นคำของหมายเลข16ปุ๊บเซลล์ก็เดินมาเหยียบหัวหมายเลข16เละเทะไปนั่นเองครับซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็น trigger ที่ทำให้ซงโกฮังระเบิดพลังออกมากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2ได้นั่นเองครับแล้วก็สามารถต่อสู้กับเซลล์แล้วก็ไล่ต้อนเซลล์จนเรียกว่าจนมุมได้นั่นเองนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานเล็กๆนะครับถ้าเกิดว่ามิสเตอร์ซาตานไม่ยอมโยนอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางที่หมายเลข16จะส่งมาหาโกฮังแล้วก็มีการพูดคุยและส่งต่อไปยังเรื่องที่ว่าโกฮังสามารถระเบิดความโกรธแล้วดึงพลังขั้นสุดยอดมาได้นั่นเองนะครับก็เป็นผลงานแรกที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องของ Dragon Ball Z ผลงานต่อมาผลงานที่2ผลงานนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมิสเตอร์ซาตานเองมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะก็คือว่าตอนที่มีคนต่างๆนานามากมายกำลังหวาดกลัวกับจอมมารบูอ้วนตอนนั้นที่กำลังทำลายล้างโลกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพวกพิโกโรเองก็ต้องวางแผนกันทำให้โกเทนกับทรังส์ฟิวชั่นกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไปปราบจอมมารบูซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังจะใช้พลังในการกำจัดจอมมารบูนะครับก็มีเรื่องราวการเล่ามาเลยว่า ตอนนี้โลกถึงวิกฤตร้ายแรงแล้วคงถึงเวลาที่บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกบุรุษที่เคยสังหารเซลล์เมื่อหลายปีมาแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เขาจะต้องออกโรงไปกำจัดจอมมารบูแล้วแล้วมิสเตอร์ซาตานก็ออกมาครับผมซึ่งตอนนั้นน่ะพอจะมีเบาะแสว่าจอมมารบูเนี่ยมันสร้างฐานทัพไว้ที่ไหนซึ่งก็คือบ้านของมันนั่นแหละครับซึ่งพอมิสเตอร์ซาตานไปถึงปุ๊บก็ได้เจอกับจอมมารบูนะครับตอนแรกเนี่ยจอมมารบูจะฆ่ามิสเตอร์ซาตานเหมือนที่ฆ่าพวกมนุษย์โลกมานั่นแหละแต่ว่ามิสเตอร์ซาตานมันทำนู่นทำนี่แล้วมันถูกใจบูครับผมบูก็เลยบอกว่างั้นฉันจะให้นายเป็นทาสของฉันก็แล้วกันนะแล้วมิสเตอร์ซาตานก็โอเคเอาไปก่อนแล้วกันเพราะถ้าขัดขืนมันขึ้นมาเดี๋ยวกูตายนะครับคืออย่างที่รู้กันว่ามิสเตอร์ซาตานเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้อะไรเลยเขาก็พยายามหาหนทางเนี่ยครับใกล้ชิดกับตัวบูไว้ให้บูมันไว้วางใจไม่ฆ่ามิสเตอร์ซาตานทันทีซึ่งแผนการฆ่าของมิสเตอร์ซาตานนี่ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตวางยาพิษนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้เกมระเบิดโจมตีใส่จอมมารบูจอมมารบูไม่เป็นอะไรเลยครับผมแต่ทีนี้มีไม้เด็ดครับผมคือเอาไดนาไมต์ใส่เข้าไว้ในบ้านของจอมมารบูและกะจะระเบิดบ้านจอมมารบูไปแต่ว่ามีจังหวะที่จอมมารบูเนี่ยเขาเอาเจ้าหมาน้อยมาให้มิสเตอร์ซาตานดูและมิสเตอร์ซาตานก็บอกว่าตอนนี้มันบาดเจ็บอยู่มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะแล้วจอมมารบูก็รักษาเจ้าหมาตัวนี้แล้วก็จะให้เจ้าหมาตัวนี้วิ่งหนีครับผมเพราะว่าจอมมารบูเนี่ยณตอนนั้นน่ะเรียกว่ามันมีความสนุกกับการที่ว่าเห็นสิ่งมีชีวิตอื่นวิ่งหนีแล้วมันก็ฆ่าทิ้งนะครับแต่หมาเนี่ยดันสนิทกับจอมมารบูแล้วทีนี้พอมิสเตอร์ซาตานเริ่มเห็นความไร้เดียงสาของจอมมารบูปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าเริ่มจะเบรกนะครับว่าตอนนี้ยังไม่กำจัดจอมมารบูระเบิดไดนาไมต์ที่อยู่ในบ้านเนี่ยยังไม่กดระเบิดกันแล้วกันนะแล้วก็ยังมีเจ้าหมาอยู่ด้วยเดี๋ยวเจ้าหมาจะโดนลูกหลงนะครับแล้วก็มีการพูดคุยบทสนทนากันระหว่างมิสเตอร์ซาตานกับจอมมารบูว่ามิสเตอร์ซาตานถามว่าทำไมถึงต้องฆ่าคนทำไมต้องทำลายโลกด้วยบูก็เล่าเรื่องราวของว่ามีเจ้าคนชั่วร้ายที่ชื่อว่าบีบีดี้บาบีดี้เนี่ยมันสอนว่าต้องฆ่าคนต้องทำลายเมืองทำลายโลกอะไรพวกนี้ทำลายดาวมันถึงจะเป็นเรื่องบันเทิงเรื่องสนุกแล้วมิสเตอร์ซาตานก็พลิกเลยครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคำพูดของไอ้คนชั่วร้ายแบบนั้นนะเราจะไปเชื่อไม่ได้เด็ดขาดเลยนะการฆ่ามนุษย์โลกเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะแล้วทีนี้จอมมารบูก็ดันเชื่อฟังซะอย่างนั้นเลยแล้วก็ประกาศกับมิสเตอร์ซาตานณเวลานั้นว่าจะไม่ฆ่ามนุษย์จะไม่ทำลายเมืองไม่ทำลายโลกอีกแล้ว moment นั้นคือเป็น moment ที่เรียกว่ามิสเตอร์ซาตานบอกว่านี่แหละคือคนช่วยโลกที่แท้จริงฉันสามารถทำได้แล้วจอมมารบูจะไม่ทำอะไรโลกใบนี้อีกแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับผมมันก็เกิดเหตุการณ์พลิกล็อกอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับที่ว่ามีไอ้คนสองคนมันมาทำให้เจ้าหมาเนี่ยบาดเจ็บแล้วบูก็ให้กำเนิดอีวิลบูมาแล้วก็มีการสู้กันกินกันแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์บูนั่นเองครับซึ่งพอกลายเป็นซูเปอร์บูปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่บอกว่าจะไม่ทำลายโลกไอที่บอกว่าจะไม่ฆ่ามนุษย์แล้วก็หยุดไปเลยครับผมกลายเป็นซูเปอร์บูเนี่ยต้องการที่จะไปต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งซึ่งในความทรงจำของบูอ้วนที่ส่งมานะครับมันคือการที่ไปต่อสู้กับคนที่โกคูเคยบอกว่าอีก2วันจะให้มาต่อสู้กับจอมมารบูนั่นเองซูเปอร์บูมันก็เลยมุ่งหน้าไปที่วิหารของพระเจ้าครับและทีนี้ผลงานที่ผมใช้คำว่า 2.5 ก็ได้ที่ผมบอกว่าเป็นความดีความชอบทางอ้อมนะครับก็คือว่าตอนขึ้นไปราชวังของพระเจ้าเนี่ยพิโกโรเองเขาก็มีการต่อรองนะครับว่ายังไม่ถึงเวลาสู้เลยถ้าเกิดว่าต่อสู้ให้แบบว่าไม่เต็มพลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกสิใช่ไหม ก็เลยบอกว่าให้จอมมารบูไปฆ่ามนุษย์โลกให้หมดก่อนซึ่งจอมมารบูฆ่ามนุษย์โลกภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเลยครับทำให้พิกโกโลเองเนี่ยต้องขออีกนิดนึงอ่ะขอแค่ชั่วโมงนึงก็ได้ให้พวกเขาได้เตรียมตัวต่อสู้สักหน่อยนึงนะครับและทีนี้ระหว่างนั้นแหละครับคือจอมมารบูก็บอกว่าจะไม่รอแล้วนะแต่ว่าบีเดลมีการยื่นพูดออกมาว่าเฮ้ยรอแค่1ชั่วโมงรอไม่ได้เหรอนะโกเทนคุงทรังส์คุงเนี่ยเขาไม่หนีไปไหนหรอกนะแล้วจอมมารบูกำลังจะโจมตีใส่บีเดลแล้วพิกโกโลก็ชี้ไปเลยนะครับว่าหยุดก่อนคนคนนั้นคือลูกสาวของมิสเตอร์ซาตานนะแล้วจอมมารบูก็สัมผัสได้ว่าโอ้มีกลิ่นเดียวกับซาตานเลยจริงๆด้วยก็เลยบอกว่ายอมรอครับผมเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าถ้าเกิดว่าจอมมารบูไม่มีความทรงจำของมิสเตอร์ซาตานตรงนี้นะครับบีเดลตอนนั้นก็อาจจะไม่รอดอันนั้นเป็นความดีความชอบทางอ้อมที่ส่งผลมายังลูกสาวนะครับต่อมามาพูดถึงความดีความชอบแบบเต็มๆในดาวไคโอชินกันดีกว่าครับผมคือเป็นช่วงที่ตัดสินกับคิดบูนะครับตอนนั้นโกคูกับเบจิต้าก็ต่อสู้กับคิดบูโดยที่ว่ามีแผนว่าจะใช้บอลเกงกิในการกำจัดคิดบูไปนั่นเองครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการกำจัดคิดบูมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเพราะว่าบอลเกงกิเนี่ยจำเป็นต้องรวบรวมจากมนุษย์ทั้งโลกมาแต่ทีนี้เนี่ยการรวบรวมมันเป็นเรื่องยากครับตรงที่ว่าตอนที่โกคูเนี่ยใช้สัญญาณจากท่านไคโอในการที่จะสื่อสารว่าขอส่งพลังมาให้หน่อยได้ไหมด้วยการชูมืออย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่อยู่ที่โลกนะครับใช้คำว่าคนที่รู้จักโกคูเนี่ยเขาก็ยอมส่งพลังมาให้นะแต่คนที่ไม่รู้จักโกคูคือแบบใครอ่ะมันให้เราชูมือทำไมอ่ะแล้วชูมือแล้วเหนื่อยแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะสิแล้วทีนี้ก็เริ่มสงสัยเลยว่าไอ้โกคูมันคือใครวะทำไมมันถึงบอกให้เรายกมือคือมีการสงสัยกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีเสียงนินทาขึ้นมาแล้วมิสเตอร์ซาตานเนี่ยได้ยินเสียงมนุษย์โลกที่มันนินทาโกคูอย่างนี้นะครับตรงนี้แหละครับมิสเตอร์ซาตานเลยตะโกนเลยว่าไอ้เจ้าพวกบ้าเอ้ยตอนนี้ลูกน้องฉันกำลังต่อสู้กับจอมมารบูอยู่นะเว้ยและมิสเตอร์ซาตานคนนี้กำลังจะกำจัดจอมมารบูเพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้และช่วยพวกแกอยู่นะเว้ยหุบปากและก็ยกมือขึ้นมาซะดีๆเจ้าพวกโง่นะแล้วก็บอกมนุษย์โลกไปมนุษย์โลกทุกคนพอได้ยินเสียงมิสเตอร์ซาตานปุ๊บทุกคนก็ออกมาชูมือกันนะครับผมชูมือยกส่งพลังให้กับซงโกคูณเวลานั้นครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมประทับใจตอนพิโกโร่มากเลยนะครับคือที่จริงระหว่างรวบรวมพลังบอลเกงกิอย่างเงี้ยพิโกโร่โกเทนโกฮังอะไรพวกนี้เขาก็มีการไปบอกกับมนุษย์โลกนะครับว่าเฮ้ยช่วยยกมือหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังมีคนจะกำจัดจอมมารบูให้แต่ไม่มีใครยกเลยครับผมแล้วพอมิสเตอร์ซาตานพูดขึ้นมาแล้วทุกคนยอมยกอย่างเงี้ยพิโกโร่ที่เห็นว่ามนุษย์ทุกคนพร้อมใจกันยกมือให้มิสเตอร์ซาตานปุ๊บพิโกโร่บอกเลยว่าพวกเราแพ้แกจริงๆนะมิสเตอร์ซาตานแล้วก็หัวเราะร่าเลยนะครับว่าโอ้โหไอ้นี่มันร้ายจริงๆนะแม้ว่ามันสู้ไม่เก่งแต่ว่าเอ้ยมันก็มีความสามารถในการเอาชื่อเสียงของมันมาใช้ในกรณีแบบนี้ได้ด้วยนะครับและแน่นอนว่าพอบอลเกงกิมาถึงปุ๊บพลังที่สมบูรณ์ของบอลเกงกิก็กำลังจะพุ่งเข้าโจมตีใส่คิดบูนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันลำบากนิดนึงตรงที่เบจิต้าอยู่ในแนวการโจมตีของบอลเกงกิพอดีครับแต่ว่าจอมมารบูอ้วนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็พยายามต่อสู้กับคิดบูรั้งคิดบูไว้นะครับและทีนี้มิสเตอร์ซาตานก็มีผลงานตามต่อมาเลยครับผมคือการแบกเบจิต้าหนีออกจากเส้นทางการโจมตีของบอลเกงกินั่นเองครับโกคูก็เหมือนกับพิโกโร่เลยครับผม จุดนี้กูยอมรับมึงเลยว่ามิสเตอร์ซาตานนายนี่นะอาจจะเป็นคนที่ช่วยโลกนี้เอาไว้จริงๆก็ได้เด้อพอมิสเตอร์ซาตานหลบไปแล้วปุ๊บโกคูก็โจมตีด้วยบอลเกงกิใส่คิดบูเข้าไปครับแล้วก็สุดท้ายโดยรวมก็คือสามารถเอาชนะมาได้นั่นเองคือเรียกว่าทั้งเหตุการณ์ที่ทำให้บูอ้วนหยุดทำลายโลกนะครับหรือเหตุการณ์ที่ว่าทำให้โกคูสามารถรวบรวมบอลเกงกิมาได้อย่างสมบูรณ์อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับทีนี้ยังเหลืออีก2อันนะครับผมจากภาคอื่นบ้างที่ไม่ใช่ภาค Z นะครับเริ่มจากภาค GT บ้างนะครับผมมาภาคที่ก็อาจจะไม่ใช่จักรวาลหลักนะครับแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยมันก็จะมีการเอาเรื่องราวของตัวละครเก่ามาใช้ในภาค GT นั่นแหละครับซึ่งเรื่องราวของชื่อเสียงมิสเตอร์ซาตานมีผลนะครับผมคือเป็นช่วงที่ว่าเบบี้เนี่ยมันใช้ดราก้อนบอลในการที่จะเสกดาวซูฟูมาใช่ไหมครับพอเสกดาวซูฟูมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีการโยกย้ายพวกมนุษย์บางส่วนมาที่ดาวซูฟูและทีนี้นะครับผมมันยังมีมนุษย์บางส่วนที่ยังอยู่ที่โลกมนุษย์ครับแล้วทีนี้หลังจากกำจัดเบบี้ไปได้แล้วใช้คำว่าโลกมนุษย์กำลังจะแตกสลายเพราะว่าดราก้อนบอลที่พวกโกคูรวบรวมมาถูกเบบี้ใช้ไปแล้วมันก็กระจัดกระจายไปในจักรวาลอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกกำลังจะแตกแล้ววิธีการก็คือว่าจะต้องไปโยกย้ายทุกคนให้มาที่ดาวซูฟูไว้ก่อนแล้วทีนี้พอโลกแตกไปแล้วเราเข้าไปขอพรจากดราก้อนบอลของดาวนาเมกอีกทีนึงว่าให้เอาโลกกลับคืนมานะครับซึ่งในจังหวะที่จะไปโน้มน้าวคนอื่นให้แบบว่าเฮ้ยตอนที่โลกกำลังจะแตกแล้วนะให้ทุกคนมาร่วมจับมือกันใช้พลังเคลื่อนย้ายในพริบตาของโกคูในการที่ย้ายมาที่ดาวซูฟูก่อนขึ้นยานอวกาศกันมาก่อนอะไรพวกนี้นะครับทุกคนก็กำลังกลุ้มใจนะครับว่าโอ้โหอยู่ๆไปบอกว่าโลกกำลังจะแตกใครมันจะเชื่อวะเนี่ยนะครับเพราะว่าดูมันแบบเป็นหนังไซไฟซะเหลือเกินใช่ไหมครับระหว่างที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดกันอยู่ปุ๊บทุกคนก็ปิ้งขึ้นมาพร้อมกันเลยครับว่าอ้าวยังมีอีกคนนึงนี่หว่าที่ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไปแล้วทุกคนเชื่อนะครับแล้วสายตาก็โฟกัสไปที่มิสเตอร์ซาตานนะแล้วมิสเตอร์ซาตานก็จัดอีกครับผมอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดว่าตอนนี้ทุกคนจะต้องเคลื่อนย้ายออกจากดาวโลกก่อนแล้วก็กลับไปที่ดาวโลกอีกทีหนึ่งตอนโลกกลับมาสู่สภาวะปกตินั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่ว่าพวกโกคูพวกเบจิต้าเนี่ยพร้อมใจที่จะขนย้ายอยู่แล้วแต่ว่าเอาคนมารวมในที่เดียวกันเพื่อขนย้ายในทีเดียวอย่างเงี้ยต้องเป็นหน้าที่ของมิสเตอร์ซาตานในการพูดอธิบายนั่นเองครับขนาดเป็นภาคที่ไม่ใช่จักรวาลหลักก็ยังมีผลงานดีๆแบบนี้กับเขาได้นะครับมิสเตอร์ซาตานของเรานะต่อมาอันสุดท้ายนะครับผมอันนี้เรียกว่าอาจจะไม่ใช่ความดีความชอบระดับแค่ช่วยโลกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นความดีความชอบเรียกว่าระดับช่วยจักรวาลก็ว่าได้นะครับคือเป็นช่วงที่ว่ามีการต่อสู้สาธิตต่อหน้าท่านเซนโอก่อนที่จะเริ่มศึกประชันพลังนั่นเองครับคือท่านเซนโอเนี่ยครับเขาก็คุยกับโกคูใช่ไหมบอกว่าจะจัดการแข่งขันประลองพลังแล้วก็ให้จักรวาลทั้งหลายมารวบรวมมาต่อสู้กันอย่างนี้และทีนี้นะครับการต่อสู้ที่มันก่อนจะเริ่มขึ้นนะครับท่านไดชิงคังมาบอกกับพวกโกคูบอกว่าตอนนี้ท่านเซนโอจากโลกอนาคตเขาอยากเห็นการสาธิตการต่อสู้ของศึกประชันพลังนี้สักหน่อยนึงยังไงก็ตามเดี๋ยวจะให้สู้กับจักรวาลที่9นะแล้วก็ขอให้จักรวาลที่7เนี่ยไปรวบรวมนักสู้มาให้ได้3คนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโกคูอยู่ๆจะไปบอกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวของการที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามนี้ตามนี้ท่านเซนโอจะลบจักรวาลของเราทิ้งนะตอนนั้นนะโกคูพูดเรื่องนี้แค่กับลูกชายอย่างโกฮังคนเดียวก่อนครับผมโกฮังก็เลยตัดสินใจเข้ามาร่วมในการต่อสู้สาธิตต่อหน้าท่านเซนโอใช่ไหม แล้วทีนี้ตอนนั้นโกคูได้เจอกับจอมมารบูพอดีก็เลยมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยอยากให้บูไปร่วมต่อสู้สักหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านบีรุสก็ได้รู้ว่าโอเคจอมมารบูมาแล้วทำไมมิสเตอร์ซาตานต้องมาด้วยคือตรงนี้แหละครับมันเป็นประเด็นที่ว่ามิสเตอร์ซาตานเขาบอกเองนะครับว่าถ้าเกิดว่ามิสเตอร์บูตอนนั้นชื่อมิสเตอร์บูแล้วนะครับไม่ใช่จอมมารบูเลยนะคือว่ามิสเตอร์บูคนนี้นะครับผมเขาจะยอมฟังแค่สิ่งที่ผมบอกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อเกิดอะไรขึ้นกับเขาคนนี้ผมจะได้พยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมพูดคุยกับเขาให้ถ้าไม่มีมิสเตอร์ซาตานคอยพูดจาหว่านล้อมจอมมารบูให้เข้ามาร่วมศึกในการต่อสู้ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อจักรวาลที่7ที่ว่าไม่สามารถรวบรวมนักรบได้3คนแล้วก็มาต่อสู้กันต่อหน้าท่านเซนโอนะครับท่านเซนโออาจจะโมโหแล้วก็ลบจักรวาลที่7ไปกันได้ทำเป็นเล่นไปนะซึ่งก็โดยเงื่อนไขครับผมรวบรวมนักรบมาได้3คนแล้วก็มีการต่อสู้กับจักรวาลที่9กันไปแล้วก็คราวนี้ไปสู่ของการต่อสู้จริงนะครับในศึกประชันพลังซึ่งคราวนี้มิสเตอร์ซาตานไม่สามารถทำผลงานได้ครับผมคือจอมมารบูครับก่อนเริ่มการต่อสู้ที่ศึกประชันพลังเนี่ยคือมันหลับไปซะก่อนครับผมพอหลับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมิสเตอร์ซาตานก็เอาไม่อยู่ครับผมปลุกขึ้นมาไม่ได้ถ้าปลุกขึ้นมาได้นะจะกลายเป็นผลงานที่6ของคลิปนี้ทันทีครับแต่เสียดายครับผมจอมมารบูหลับไปก็เลยต้องไปเอาฟรีเซอร์มาเข้าร่วมการต่อสู้ศึกประชันพลังแทนครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผลงานของมิสเตอร์ซาตานนะครับเรียกว่าเขาก็เป็นตัวละครที่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเอ้ยต่อสู้ไม่ได้เก่งแต่ว่าถ้านับจิตใจของเขาเขาก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะครับที่ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักเพื่อโลกของเขาอะไรเงี้ยแม้ว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเดียวเลยคือการพูดโกหกนั่นเองนะครับเพราะชื่อเสียงเงินทองต่างๆนานาที่มิสเตอร์ซาตานมีมันก็เกิดจากชื่อเสียงของเขาผลงานของเขาที่บางอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงครับแต่ด้วยความเป็นคนที่มีวาทศิลป์เป็นคนที่สามารถโน้มน้าวคนได้ด้วยคำพูดของตัวเองนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะเหมาะก็ได้นะครับผมสำหรับตำแหน่งนี้ของมิสเตอร์ซาตานในเรื่องดราก้อนบอลครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบผลงานชิ้นไหนของมิสเตอร์ซาตานชอบเรื่องราวตรงไหนที่ผมเอามาเล่าให้ฟังอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมอะไรตรงไหนกันได้เลยนะครับหรือมีอันอื่นที่ท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็นับว่าเป็นผลงานของมิสเตอร์ซาตานได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมมีเหตุการณ์ประทับใจอะไรของเขาอีกอยากพูดคุยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ